แล้ววิธีการที่จะดูแลปอดของตัวเองให้แข็งแรงเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ
สมรรถภาพปอดเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนกลับมา 100% การที่ติดเชื้อไวรัสอะค่ะ มันไม่ได้เอฟเฟกต์เฉพาะปอดอย่างเดียว แต่มันเอฟเฟกต์ในระบบอื่นๆของร่างกายด้วย
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณโต
ปอดเนี่ยนะครับอวัยวะเนี่ยพอมันได้รับความเสียหายแล้วมันสามารถฟื้นฟูได้จริงไหมครับคุณหมอครับ
ภายหลังจากการติดเชื้อแล้วอะค่ะ พอเชื้อหายปุ๊บมันอาจจะสร้างแบบรอยแผลหรือว่ารอยผังผืดเล็กๆทำให้สมรรถภาพปอดเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนกลับมา 100% แต่ว่าการฟื้นฟูอะค่ะ ค่อยๆเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของปอดให้ใกล้เคียงกับปกติให้เร็วที่สุดค่ะ
แล้วการฟื้นฟูปอดมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
โอ้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าการที่ติดเชื้อไวรัสอะค่ะ มันไม่ได้เอฟเฟกต์เฉพาะปอดอย่างเดียว แต่มันเอฟเฟกต์ในระบบอื่นๆของร่างกายด้วยนะคะ
การฟื้นฟูมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
จะแบ่งหลักๆก็คือ 1 เป็นการฝึกหายใจให้ปอดเนี่ยขยายได้มากพอ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆ เพิ่มสมรรถภาพของหัวใจและหลอดเลือดทำให้เรากลับมาฟิตได้เหมือนเดิมค่ะ
แล้วสำหรับคนที่เขาเตรียมที่จะทำขั้นตอนของการฟื้นฟูจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ในคนไข้ที่อาการไม่รุนแรงเนี่ยเราสามารถเริ่มได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการที่เช่นเหนื่อยอยู่หรือว่ามีไข้อยู่อะค่ะ เราก็จะรอให้ไม่มีไข้ก่อน อาการหอบเหนื่อยดีขึ้นประมาณสัก 48 ชั่วโมง ถึงจะเริ่มการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะคะ
ครับ
ส่วนข้อควรระวังก็คือถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยมีโรคประจำตัวอื่นๆ แนะนำว่าให้มาพบแพทย์ก่อนเพื่อประเมินเกี่ยวกับโปรแกรมที่เหมาะสม
แล้ววิธีการที่จะดูแลปอดของตัวเองให้แข็งแรงเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือว่าอยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่หรือแม้แต่ควันพิษต่างๆ
ครับ
ปิ้งย่างต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็จะช่วยได้นะคะ 2 ก็คือทำปอดให้อบอุ่นอยู่เสมอเช่นถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องแอร์หรือว่าที่ที่มีอากาศเย็นเนี่ยก็อาจจะต้องใส่เสื้อหนาวหรือว่าห่มผ้าให้มิดชิดค่ะ
ครับ ครับ
อย่างที่ 3 ก็คือการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำค่ะ
ครับ
อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องอาหาร อาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม การภูมิต้านทาน ป้องกันโรค แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระที่จะเกิดขึ้นในร่างกายด้วยค่ะ
คุณหมอครับแล้วที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่โรงพยาบาลวิมุตติมีให้บริการด้านไหนบ้างครับ
นอกจากโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพปอดแล้วนะคะ ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลวิมุตติเนี่ยเรายังดูแลผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆอีก เช่น ผู้ป่วยที่มีปัญหาปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ผู้ป่วยสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว การเดิน หรือว่าสติปัญญา ความจำการตัดสินใจ ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทและสมอง เช่นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเครื่องมือที่ทันสมัยและครบครันเลย สถานที่ของเราก็มีความกว้างขวางโอโถงทันสมัย ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกหรือว่าไม่อยากจะออกจากบ้านเนี่ยค่ะเราก็มีบริการให้ทำกายภาพแบบ
ครับ
telemedicine
วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปอดถือว่าเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ปอดของเราเนี่ยแข็งแรงอย่าลืมนะครับบริหารปอดแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยละครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกในเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับรายการอยู่กับโลกมีสุขด้วยสุขภาพดีส่วนตอนนี้ บริหารปอดต่อดีกว่าครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Mesuk Channel ด้วยนะครับ